สวัสดีค่ะ สมาชิก YourNextU ทุกท่าน หลังจากฟังวิดีโอแนะนำคลาสกันไปแล้ว เรามาเรียนวิธีการเข้าสู่ระบบแบบง่ายๆกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับสมาชิกที่ต้องการเข้าสู่ระบบ สามารถเข้าสู่ระบบได้ที่ www.yournextu.com ปุ่มเข้าสู่ระบบจะอยู่หัวมุมด้านขวาบนค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วจะเจอแพ็กเกจต่างๆ มากมายสำหรับ online แพ็กเกจเองให้เลือกเรียนออนไลน์ Unpacking Content Session with Expert ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วระบบจะนำพาท่านเข้าสู่หน้าล็อกอิน หรือสมาชิกสามารถมาที่หน้าล็อกอินได้โดยตรง โดยพิมพ์ online.yournextu.com ทุกคนสามารถใส่ username และ password ที่ได้รับหลังจากการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้ารายการการเรียนรู้ในหน้านี้ค่ะ เราจะแบ่งการเรียนรู้ออกเป็นตามหมวดหมู่ที่ผู้เรียนสนใจ หรือแบ่งตามระยะเวลาของการเรียนค่ะ partner หลักของเราสำหรับการเรียนออนไลน์จะมีอยู่ 2 เจ้าใหญ่ ๆ ค่ะ 1 คือ Crop Academy อีกตัวหนึ่งคือ Simplilearn ค่ะ เรามาลองดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวิธีการเรียนของแต่ละแบบเป็นแบบไหน เรามาเริ่มกับแบบแรกกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวิธีการเรียนแบบ Crop Academy ครั้งนี้เราจะเลือกจากหมวดหมู่ที่เราสนใจค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วสามารถกดเริ่มต้นได้เลยค่ะสำหรับวิธีการเรียนแบบ Crop Academy เองจะคล้ายกับการเล่นเกมค่ะ โดยโปรแกรมจะเปิดมาที่คำถาม ผู้เรียนสามารถตอบคำถามไปได้เรื่อยๆ จนกว่าคำถามจะหมด และเข้าสู่เลเวลต่อไปสำหรับการเรียนค่ะ ผู้เรียนสามารถสังเกตได้จากหัวใจมุมขวาด้านบน หากเราตอบคำถามผิดและหัวใจหมดลง เราจำเป็นต้องกลับมาเริ่มตอบคำถามใหม่นะคะ หากไม่แน่ใจสามารถกดทบทวนบทเรียนในปุ่ม Lesson ข้างๆ ได้เลยค่ะสำหรับวิดีโอเอง หากผู้เรียนต้องการดูซับไตเติลเป็นภาษาไทย สามารถกด CC และเลือกภาษาไทยได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการเรียนหลักสูตรของ Simplilearn สำหรับสมาชิกที่เลือกเรียนหลักสูตรของ Simplilearn แล้ว สมาชิกจำเป็นต้องเข้าเรียนด้วยแล็ปท็อปเสมอนะคะ เนื่องจากตัวหลักสูตรจะมีเอกสารประกอบการเรียนให้ดาวน์โหลดและ quiz ต่างๆ ระหว่างบทเรียนค่ะ วิธีการเรียนก็ง่ายๆค่ะ เลือกหลักสูตร กดเพิ่ม บันทึก และกดเริ่มต้นกันได้เลยค่ะสำหรับหลักสูตรของ Simplilearn เอง จะมีระยะเวลาการเรียนค่อนข้างยาว ผู้เรียนเข้าไปแล้วจะเจอกับหลากหลาย lesson ค่ะ สมาชิกสามารถกดดูตั้งแต่คลิป Introduction และไล่ลงมาเรื่อยๆ พร้อมกับทำ quiz ในแต่ละบทเรียนได้เลยค่ะ เมื่อผู้เรียนเรียนครบเปอร์เซ็นต์ที่ระบบกำหนดเอาไว้ สามารถกดรับ online Certificate ได้ค่ะ และสำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหน ให้ทุกคนกลับไปที่รายการการเรียนรู้ มองหาแคตตาล็อก และไปดูกันได้ที่รายการ New Release ได้เลยค่ะ ในนั้นเองจะมีบทเรียนออนไลน์ที่เราคัดและจัดหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว ยังมี Unpacking Section with Expert ให้ทุกคนได้ร่วมเข้า Virtual Class สนทนากับวิทยากรผู้มากด้วยประสบการณ์ และเพื่อนๆที่เรียนออนไลน์คลาสเดียวกันด้วยค่ะ วิธีการเรียนก็ง่ายๆ เมื่อทุกคนเห็นหลักสูตร Unpacking Section ในหมวดหมู่ที่ตัวเองสนใจ ระบบจะขึ้นตาราง วันและเวลาที่ Unpacking Section นั้นจะเริ่มค่ะ ให้ทุกคนเลือกวันและเวลาที่ตัวเองสะดวก จากนั้นก็กดลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ อีกวิธีการหนึ่งสมาชิกสามารถเข้าไปดูได้ในปฏิทิน ในนั้นจะแจ้งว่าจะมี Unpacking Section เปิดสอนวันไหนค่ะ ในระหว่างที่รอ Unpacking Section สอน สมาชิกสามารถเข้าไปเริ่มเรียนหลักสูตร online ต่างๆ ได้ก่อน โดยโน้ตคำถามเตรียมข้อสงสัยมาไขข้อข้องใจหาคำตอบได้ใน Unpacking Section ค่ะ หากติดขัดตรงไหนหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ เรายังมี YourNextU Community ให้สมาชิกได้มาเข้าร่วมกิจกรรม แบ่งปันข้อมูล รีวิวคลาสต่างๆ กันด้วยนะคะ